หมอครับหมอครับแม่เป็นกระดูกเส้นเป็นมา10 ปีแล้วผ่าไป1รอบแล้วยังไม่หายเลยครับต้องทำไงดีครับอ่ะคลิปนี้ครับหมอซันจะมาตอบคำถามคนไข้คนนี้นะครับมาเป็นกำลังใจให้คุณหมูอ้วนด้วยนะครับ คีย์คืออย่างนี้ครับสมมุติว่าถ้าสมมติต้องการผ่าตัดใหม่หมอแนะนำว่าปรึกษาคุณหมอผ่าตัดเลยเพราะผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องทำยังไงบ้างแต่ถ้าสมมติต้องการไม่ผ่าตัดลองเอาแนวทางที่หมอซันรักษามาบอกคุณเอาไปใช้ดูแล้วคุณก็จะได้หายปวดเหมือนกันนั่นคือการกินยาหรือการฝังเข็มแต่ถ้าคุณยังไม่สะดวกมาฝังเข็มคุณกินยามันครบให้มันถูกให้มันถึงยามีอะไรบ้างพาราคลายกล้ามเนื้อยาแก้ปวดแล้วก็ยาแก้ประสาทแค่นี้คุณก็ดีขึ้นอ่ะไม่ใช่ดูเคสนี้ครับเห็นไหมครับเคสนี้คือหมายครับคนไข้คือแบบด้วยกันเคยผ่าตัดมาแล้วเช่นกันเห็นไหมครับผ่าตัดแล้วตอนแรกก็อาการก็ดีนะครับอาการก็เริ่มเบาแต่ต่อมาก็เริ่มเป็นมาอีกพอเป็นอีกครั้นี้ก็เป็นมากขึ้นคุณหมอบอกว่ายังไงก็ต้องทนอยู่แบบนี้ไม่อย่างไรก็ต้องพอผ่าตัดใหม่อีกรอบหนึ่งเห็นไหมครับ ทรมานมากๆตัดสินใจนะลองสั่งยามาทานมา2 อาทิตย์กินยาแล้วหลับกงไม่มากินแล้วนอนนอนมากอาทิตย์ที่3อาการแม่เริ่มดีขึ้นปลอกคอที่เคยใส่ไม่ต้องใส่แล้วค่ะอารมณ์ดีขึ้นเห็นไหมครับเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะตอนแรกก็ผ่ามาแล้ว